รถเบนซ์ W หนึ่งสองสี่ อาการจอเสียที่เจอ ประจำเลยก็คือ ตัวเลขกิโลเมตร จะไม่หมุนเวลารถเราวิ่ง แต่เข็มความเร็วขึ้นนะครับ รถรุ่นนี้ก็ ใช้ระบบขับเคลื่อนด้วย สายสลิง สายสลิงก็เส้นใหญ่เหมือนกัน นี่นะครับ อันนี้คือสายสลิง เครื่องยนต์ก็ใหญ่โตมโหฬารดีเหลือเกิน ถ้าจอเรือนไมล์เสีย ก็แนะนำ ไปหาร้าน ซ่อมทำไม อยู่ตรงแถวแจ้งวัฒนะ ให้เขาซ่อมได้นะครับ อะไรยังพอมี อะไรยังมีเยอะ